สำหรับคลิปนี้ Attack on Titan เราจะมาพูดถึงประเด็นการท้องของทางด้านฮิสตอเรีย เพราะหลายคนก็ยังงงแหละครับว่าทำไมการฮิสตอเรียนะครับอยู่ดีๆเธอถึงปล่อยให้ท้องแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในคลิปนี้เรามาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างดีกว่า สำหรับประเด็นการท้องของฮิสตอเรียนั้นนะครับคือผมเคยทำมาแล้วแหละตั้งแต่ในสมัยนะครับมังงะ Attack on Titan เนี่ยได้ทำการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหรือจะเป็นเรื่องราวล่าสุดนะครับที่เปิดเผยในมังงะแต่ถ้าใครนั้นนะครับไม่อยากจะรู้เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับประเด็นการท้องของฮิสตอเรียเลยนะครับแบบว่าไม่อยากจะรู้ว่าฮิสตอเรียนั้นนะครับมีจุดเชื่อมโยงอะไรบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไปเนาะเพราะว่าจะมีเนื้อหาเล็กน้อยนะครับไม่เยอะอะไรมากหรอกครับในการ spoil นะครับเนื้อหาการท้องของฮิสตอเรียแต่หากใครนั้นนะครับโอเค no สน no care เหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมคลิปแบบนี้อีกแล้วก็ก็อย่าลืมละกันนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและก็ไปรับชมนะครับกับสิ่งที่ผมจะสรุปให้ทุกท่านได้รับชมสำหรับคลิปนี้กันเลยโดยหากใครที่ติดตามอนิเมะ Attack on Titan นะครับในซีซั่นที่สี่กับตอนที่สิบนี้จะเห็นนะครับเป็นฉากที่แบบท้องแน่นอนนะครับใครเห็นยังไงก็รู้นะครับไม่ได้เกิดจากการกินชาบูหรือหมูกระทะจนฮิสตอเรียของเรานั้นอ้วนนะครับแต่เนื่องจากว่าเธอท้องอยู่ซึ่งในเรื่องนะครับก็จะเป็นการบอกเล่านะครับผ่านทหารนะครับที่ทำการแอบนินทาราชินีนะครับว่าเฮ้ยราชินีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอยากจะแบบว่าหาคู่คบคู่ครองเนี่ยก็ดันไปเอาชาวสวนชาวนานะครับในการมาเป็นคู่ครองของตนเองและดันมาท้องนะครับในช่วงเวลาที่เธอนั้นจะต้องสืบทอดพลังไททันสัตว์ป่านะครับจากทางด้านซีเยเกอร์เพราะก่อนหน้านี้นะครับทางด้านรัฐบาลของชาวพาราดีนะครับหรือว่าทางด้านผู้ใหญ่นี่แหละได้ทำการตกลงรับข้อเสนอของทางด้านซีเยเกอร์นะครับในการที่จะครอบครองพลังไททันสัตว์ป่าของซีเยเกอร์โดยการที่ว่าจะใช้พลังไททันบรรพบุรุษที่มีความเชื่อมโยงกันนะครับกับทางด้านสายเลือดราชวงศ์ของทางด้านฮิสตอเรียเอยนะครับหรือว่าทางด้านของซีเยเกอร์ในการปลุกพลังไททันพสุธามาเพื่อทำการข่มขวัญชาวโลกและแน่นอนเมื่อผู้ครอบครองพลังไททันนะครับจะมีอายุได้เพียงแค่สิบสามปีเท่านั้นเมื่อซีกนะครับหมดอายุไขในการครอบครองพลังไททันนะครับก็เลยทำข้อตกลงกับทางด้านรัฐบาลฝั่งพาราดีว่าจะให้พลังไททันนี้สืบต่อไปนะครับชั่วลูกชั่วหลานต่อทางด้านนะครับตระกูลของฮิสตอเรียนะครับโดยทางด้านฝั่งผู้ใหญ่ก็เลยบอกฮิสตอเรียนั้นมีลูกเยอะๆนะครับแต่ประเด็นก็คือฮิสตอเรียนั้นนะครับดันไปมีลูกนะครับกับชาวไร่ชาวนาอันนี้หมายถึงเหตุผลที่เขาบอกในเรื่องนะและดันนะครับมามีลูกในตอนที่ว่าจะได้สืบทอดพลังไททันสัตว์ป่าไปเป็นเพราะว่าการสืบทอดพลังไททันสัตว์ป่านั้นอาจจะต้องเลื่อนไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กก็เป็นไปได้แต่ก็แน่นอนแหละครับว่าประเด็นที่มันสำคัญเลยก็คือนะครับหลายคนคิดว่ามันจะจริงหรอที่ทางด้านฮิสตอเรียนั้นจะท้องกับชาวไร่ชาวนามันดูไม่ค่อยมี story สักเท่าไหร่นะครับอยู่ดีๆก็มีเด็กหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้นะครับมาคาบฮิสตอเรียไปแดกนะครับโอ้โหแบบว่ามาแบบปาดทางโค้งเลยนะครับทั้งที่ฮิสตอเรียนั้นเป็นหญิงสาวนะครับที่หลายคนนั้นหมายปองไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไรเนอร์เอยนะครับที่อยากแต่งงานกับฮิสตอเรียแบบสุดๆหรือจะเป็นทางด้านของเอเรนนะครับที่ดูทีท่าแล้วนะครับจะแอบชอบฮิสตอเรียด้วยเช่นกันแต่แล้วนะครับดูเหมือนว่าในมังงะ Attack on Titan ตอนที่หนึ่งร้อย อยสามสิบ นะครับจะมีการเปิดเผยข้อมูลสำคัญ และก็เป็นสิ่งนะครับที่แบบว่าเป็นตัวชี้นำเลยแหละครับว่าคนที่น่าจะเป็นพ่อนะครับของทางด้านลูกของฮิสตอเรียนั้นอาจจะเป็นเอเลนเยเกอร์ก็เป็นไปได้โดยก่อนอื่นเลยนะครับในตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบนั้นนะครับมีการเปิดเผยแล้วครับว่าไอแผนการทั้งหมดเลยเนี่ยที่ฮิสตอเรียนะครับตอนนี้เธอท้องอยู่นะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นการท้องแบบเพราะความปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับคือแบบว่ามีการรักใคร่กันแล้วก็สามารถมีลูกกันได้โดยปกติแต่มันเป็นแผนการของฮิสตอเรียนะครับเพื่อต้องการที่จะให้ทางฝั่งของทหารเนี่ยไม่สามารถนะครับจะใช้ประโยชน์ในตัวเธอได้นะครับณช่วงเวลาหนึ่งนะครับเหมือนเป็นการยื้อเวลาหรือซื้อเวลานะครับเหมือนที่ทุกคนนะครับเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้โดยเหตุการณ์เริ่มต้นนี้นะครับมันเป็นการพูดคุยกันระหว่างฮิสตอเรียนะครับกับทางด้านของเอเลนโดยเอเลนนะครับเขาก็เปิดเผยแหละครับว่าแผนการของเขาเนี่ยคืออะไรแผนการที่เขานะครับจะปกป้องนะครับชาวเกาะสวรรค์นี้ไว้หมายถึงคนที่อยู่ในกำแพงในตอนนี้นะครับก็คือเอเลนเนี่ยเขามีแผนหนึ่งอยู่ซึ่งแผนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแผนที่ดูโหดร้ายมากๆเลยกับชาวโลกแต่ถ้าหากจะปกป้องนะครับให้ชาวเอลเดียของพวกเขาเนี่ยก็คือชาวเกาะสวรรค์สามารถรอดพ้นจากคนทั่วโลกนี้ได้มันคือการที่เขานะครับจะต้องกำจัดทุกคนนะครับที่ต้องการจะเข่นฆ่านะครับพวกเดียวกันกับเอเลนก็คือชาวเกาะสวรรค์นั่นเองซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทางด้านของฮิสตอเรียนั้นนะครับในตอนแรกเธอก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่เอเลนนั้นเนี่ยจะฆ่าคนบริสุทธิ์คนที่ไม่รู้อิโหนอีเหน่อะไรนะครับเหมือนกับแม่ของเอเลนนั่นเป็นสิ่งที่แบบโคตรจะโหดร้ายเกินไปซึ่งดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เอเลนเนี่ยกำลังจะทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเพื่อชาวเกาะสวรรค์เท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่อยู่ในเบื้องลึกจิตใจของเอเลนนั้นก็คือเขาต้องการปกป้องนะครับทางด้านของฮิสตอเรียด้วยเพราะเขานะครับไม่อยากฮิสตอเรียเนี่ยทำอะไรที่แบบเป็นวงจรอุบาทแบบนี้คือต้องพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าสาเหตุเลยเนี่ยที่ทางด้านทหารจากฮิสตอเรียนั้นก็คือได้พลังของไททันสัตว์ป่าไปเพราะต้องการให้พลังไอ้พวกนี้เนี่ยมันอยู่ในตระกูลของราชาไงครับแน่นอนแหละครับว่าหลังจากฮิสตอเรียนั้นเนี่ยอายุของเธอนะครับอยู่ครบแล้วแล้วก็พลังนี้นะครับจะต้องถูกสืบทอดต่อไปนะครับต่อในลูกของเธออีกซึ่งมันก็หมายความว่าทางด้านของฮิสตอเรียนั้นเธอจะต้องยอมให้ลูกของเธอนะครับในการที่กินเธอเข้าไปเพื่อสืบทอดพลังนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เอเลนนะครับรับไม่ได้นะครับเอเลนบอกเลยแหละครับว่ามันเป็นวงจรอุบาทจะทำแบบนี้ต่อไปทำไมสิ่งเดียวนะครับที่แบบว่าทางด้านของเอเลนนั้นจะทำได้ก็คือฆ่าล้างไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกนี่แหละเพื่อที่จะให้หยุดวงจรนี้เพราะหากไม่ว่าคนข้างนอกไม่มาลุกรานแล้วแล้วก็นะครับคนข้างในก็ไม่จำเป็นแล้วนี่ที่จะต้องมาสืบทอดไอ้พลังบ้าๆอะไรแบบนี้อีกแต่ฮิสตอเรียนะครับเธอก็ยิ่งยืนกรานอีกแหละครับว่าเธอไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันจะเป็นตาบาปนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิสตอเรียเองหรือทางด้านของเอเลนนะครับเพราะว่าการที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ทั้งโลกนั้นมันดูเป็นอะไรที่โหดร้ายเกินไปนะครับที่ใครสักคนหนึ่งจะสามารถรับสิ่งนี้ไหวทางด้านเอเลนก็เลยบอกฮิสตอเรียเลยแหละครับว่าหากรับไม่ได้เรื่องนี้นะครับเขาจะใช้พลังไททันของเขาในการลบความทรงจำของฮิสตอเรียให้ละกันและสุดท้ายนะครับประโยคเด็ดนะครับที่มีการพูดถึงก็คือทางด้านฮิสตอเรียนะครับก็เลยทำการขู่เอเลนไปเลยแหละครับว่าถ้าหากเธอท้องขึ้นมาแล้วแล้วก็นะครับเอเลนจะทำยังไงกันซึ่งแน่นอนแหละครับว่าประโยคนี้สำคัญเลยนะครับมันก็หมายความว่าฮิสตอเรียนะครับเอาประเด็นเรื่องการท้องนี้เนี่ยมาเป็นตัวประกันนะครับกับเอเลนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเอเลนนั้นเนี่ยเธอก็คงไม่อยากให้ฮิสตอเรียนะครับจะต้องมาท้องนะครับเพื่อทำอะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนเลยครับว่ามันก็ออกได้สองทางอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นทางที่ว่าฮิสตอเรียท้องจริงๆนะครับกับคนที่แบบว่า เป็นชาวไร่ชาวนาคนนั้นเนี่ยเด็กที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นเลยก็คือแบบว่าทำการประชดเอเลนแล้วก็คือท้องคนนั้นจริงๆเลยนะครับแต่มันก็อีกประเด็นหนึ่งก็ได้เอเลนอาจจะเสนอตัวนะครับในการที่เขาเนี่ยจะเป็นพ่อนะครับของเด็กในท้องฮิสตอเรียเองก็ได้ในเมื่อนะครับสิ่งนี้มันจะต้องทำหรือจะต้องเกิดขึ้นแล้วแล้วก็นะครับเอเลนก็คงไม่ไว้ใจหรอกให้ใครนะครับที่จะมาเป็นพ่อของเด็กนะครับแทนที่ของฮิสตอเรียซึ่งมันก็หมายความว่านะครับทางด้านของเอเลนนั้นเนี่ยเขาต้องการจะปกป้องนะครับในทางด้านของฮิสตอเรียแทนที่โดยการที่เขานะครับต้องการให้ลูกของฮิสตอเรียนั้นน่ะสมมุติถ้าเป็นลูกของเขาด้วยนะก็คือลูกของเอเลนเนี่ยมากินในตัวของเอเลนแทนนะครับเมื่อหมดอายุไขจึงทำให้นะครับมันจะเป็นการปกป้องนะครับฮิสตอเรียได้อย่างแน่นอนแต่อันนี้นะครับมันก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นทฤษฎีอยู่นะแต่หากดูจากการปูเรื่องมาในตอนนี้แล้วแล้วก็นะครับใครที่เป็นสาวกไม่ว่าจะเป็นเอเลนหรือฮิสตอเรียเนี่ยน่าจะชื่นใจไม่น้อยแหละครับว่าฮิสตอเรียนั้นนะครับอาจจะท้องกับเอเลนก็เป็นไปได้นะครับด้านอาจารย์นั้นนะครับจะมีการเปิดเผยเลยครับว่าใครกันแน่นะครับที่เป็นพ่อของลูกฮิสตอเรียกันแน่นะครับพอดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับมันจะเบนเป้านะครับมาที่เอเลนนะครับมากเลยล่ะเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆคิดว่านะครับพ่อในท้องของลูกฮิสตอเรียตอนนี้จะเป็นใครนะครับมีความคิดเห็นเหมือนผมหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการที่ใครนะครับเป็นพ่อของลูกฮิสตอเรียเนี่ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในมหาสงครามครั้งนี้ก็เป็นไปได้และเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและใครนะครับที่ชอบการ์ตูนไม่ว่าจะเป็น Attack on Titan One Piece หรือ Dragon Ball นะครับอนาคตจะมีเพิ่มอีกนะก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับในช่องของเราได้เลยนะครับก็เปิดกว้างให้ทุกคนนะครับสามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ